นายอภิชาติ คำเพชร ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัย เกิดเมื่อวันที่ 13 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2504 ภูมิลำเนา อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 3 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ที่โรงเรียนบ้านโนนแก้ว เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรพรรดิมาลา รวมอายุราชการ 40 ปี
นายประดิษฐ์ พาโพนงาม ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองโดดอนเสียด เกิดเมื่อวันที่ 7 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนา อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2524 ที่โรงเรียนบ้านห้วยผักขะ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรพรรดิมาลา ความภาคภูมิใจคือการได้ปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการที่ดี ตลอดจนเกษียณอายุราชการ รวมอายุราชการ 41 ปี
นายสมานมิตร ทองเทพ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองตะไก้โนนมันปลา เกิดเมื่อวันที่ 6 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2504 ภูมิลำเนา อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 6 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2527 โรงเรียนบ้านห้วยทราย เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรพรรดิมาลา ผลงานที่ภาคภูมิใจ ครูกลุ่มวิชาการงานและพื้นฐานอาชีพ ระดับกลุ่มโรงเรียน รับรางวัลเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ปีพุทธศักราช 2555 รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ระดับชาติ ปีพุทธศักราช 2563 ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2565 รวมอายุราชการ 38 ปี
นายสิทธิศักดิ์ ตันตสุด ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านไทรงามโนนภูดิน เกิดเมื่อวันที่ 14 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนา อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 21 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2529 ที่โรงเรียนบ้านไทรงามโนนภูดิน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก รวมอายุราชการ 36 ปี นายสังคม กองธรรม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนแก้วโพนทอง เกิดเมื่อวันที่ 1 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนา อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2539 ที่โรงเรียนบ้านคำโคนสว่าง เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก รวมอายุราชการ 26 ปี นางสุภาพ นรายศ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนแก้วโพนทอง เกิดเมื่อวันที่ 29 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนา อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 16 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2534 ที่โรงเรียนบ้านเหล่าทองหลาง เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ผลงานที่ภาคภูมิใจ การแข่งขันมารยาทไทย ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปี 2561 รวมอายุราชการ 31 ปี นายสาคร จันทโม ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยทราย เกิดเมื่อวันที่ 19 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2504 ภูมิลำเนา อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 25 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2533 ที่โรงเรียนบ้านห้วยทราย เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ตริตาภรณ์ช้างเผือก และทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ผลงานที่ภาคภูมิใจ ครูดีในดวงใจ รวมอายุราชการ 32 ปี
นางมินตรา โคสุโน ตำแหน่ง ครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านถ้ำเจริญ เกิดเมื่อวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนา อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 10 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2525 ที่โรงเรียนบ้านคำไผ่ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ จตุรถาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรพรรดิมาลา รวมอายุราชการ 40 ปี นางละมูลดีแสน ตำแหน่ง ครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัย เกิดเมื่อวันที่ 4 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนา อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 10 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2529 ที่โรงเรียนบ้านสมสนุก เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรพรรดิมาลา รวมอายุราชการ 36 ปี นางวิมลศรีสิงห์ ตำแหน่ง ครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกกลาง เกิดเมื่อวันที่ 7 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนา อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2532 ที่โรงเรียนบ้านนาขาม เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ตริตาภรณ์มงกุฎไทย ผลงานที่ภาคภูมิใจ การแข่งขัน ฉีก ตัด ปะ ระดับปฐมวัย ประเภทเหรียญทอง ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ รวมอายุราชการ 33 ปี นายบัวไหลบุญโส ตำแหน่ง ครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสามหนอง เกิดเมื่อวันที่ 15 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนา อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2527 ที่โรงเรียนบ้านสามหนอง เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ตริตาภรณ์มงกุฎไทย รวมอายุราชการ 38 ปี
นางสาวธาริณี มิ่งวงศ์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโซ่พิสัยพิทยาคม เกิดเมื่อวันที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนา อำเภอบางกอกน้อย จังหวัดกรุงเทพมหานคร เริ่มรับราชการปีพุทธศักราช 2527 ที่โรงเรียนโซ่พิสัยพิทยาคม เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญจักรพรรดิมาลา ผลงาน โล่รางวัลเข็มเชิดชูเกียรติ เกียรติบัตรครูแม่บ้าน ครูต้นแบบ ครูแกนนำหนึ่ง รวมอายุราชการ 38 ปี นายจุลทรัพย์ สำรวมรำ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโซ่พิสัยพิทยาคม เกิดเมื่อวันที่ 22 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนา อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ เริ่มรับราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2528 ที่โรงเรียนสีชมพูวิทยา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญจักรพรรดิมาลา ผลงาน Teacher Master รวมอายุราชการ 37 ปี นายเอกลักษณ์ มีนาภา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสีชมพู เกิดเมื่อวันที่ 9 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนา อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 16 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2542 ที่โรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง จังหวัดสระแก้ว เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ตริตาภรณ์ช้างเผือก ผลงาน ครูภาษาไทยดีเด่น ปีพุทธศักราช 2556 จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รวมอายุราชการ 23 ปี
นางนงคิด โสภาหอม ตำแหน่งครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านป่าไร่โนนม่วง วิทยฐานะ ครูชำนาญการ เกิดเมื่อวันที่ 3 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนา อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2554 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านป่าไร่โนนม่วง เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ตริตาภรณ์มงกุฎไทย ผลงานที่ภาคภูมิใจ ครูดีเด่น พุทธศักราช 2560 รวมอายุราชการ 11 ปี นายชัชวาล ทองกอบ ตำแหน่งครูช่วยสอน โรงเรียนบ้านหนองตะไก้โนนมันปลา เกิดเมื่อวันที่ 1 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2504 ภูมิลำเนา อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 20 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2532 โรงเรียนบ้านหนองตะไก้โนนมันปลา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เบญจมาภรณ์ช้างเผือก ผลงานที่ภาคภูมิใจ ครูผู้สอนนักเรียน ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันผูกเงื่อนเดินทรงตัว และโยนบอล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ปีพุทธศักราช 2556 รวมอายุราชการ 33 ปี
นายณรงค์ ธรรมวงศา ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนบ้านซำบอน เกิดเมื่อวันที่ 10 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนา อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 16 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2534 ที่โรงเรียนบ้านซำบอน รวมอายุราชการ 31 ปี
นายสมร อินทิสา ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนสีชมพูวิทยา เกิดเมื่อวันที่ 9 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนา อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2528 โรงเรียนสีชมพูวิทยา ความภาคภูมิใจ ได้ปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการที่ดี ตลอดจนเกษียณอายุราชการ รวมอายุราชการ 37 ปี นายชัยยา ไตรราช ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนสีชมพูวิทยา เกิดเมื่อวันที่ 25 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนา อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2529 โรงเรียนสีชมพูวิทยา ความภาคภูมิใจ ได้ปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการที่ดี ตลอดจนเกษียณอายุราชการ รวมอายุราชการ 36 ปี
นางสุพนียาตาล ตำแหน่งพนักงานจ้าง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดโพธิ์ศรีมงคล องค์การบริหารส่วนตำบลหนองพันทา เกิดเมื่อวันที่ 11 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนา อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2552 ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดโพธิ์ศรีมงคล องค์การบริหารส่วนตำบลหนองพันทา รวมอายุราชการ 13 ปี
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อ